The Golden Song เวทีเพลงเพราะ เวทีที่รวบรวมคนรักบทเพลงทองคำไว้มากที่สุดในประเทศไทย
ร้องเพลงเป็นชอบตั้งแต่เด็กๆครับ
ผมรักในเพลงลูกกรุงเพลงสุนทราภรณ์แล้วก็ร้องมา 20 กว่าปีละตั้งแต่เด็กๆเลย
เคยดูรายการนี้แล้วมันชอบมากทักดนตรีแล้วก็คิดว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราได้มีโอกาสมายืนบนเวที The Golden Song เนี่ยคงจะสุขมากอะไรแบบนี้
เราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันผู้หลงไหลในบทเพลงทองคำคนต่อไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อร้อยตำรวจโทหญิงนิรดาพลอยประภากุลค่ะอายุ 55 ปีจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ว้าว
ว้าวว้าวรู้จักพี่ภูไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักเขาได้ไง
ทำไมล่ะ
ทำไมคุณเดี๋ยวก่อนพี่โจ้นึงทำไมคุณต้องมุ่งถามเลยว่า
เขาเป็นตำรวจ
อยู่ที่นนทบุรีไงเป็นตำรวจอยู่ที่นนทบุรี
เขาเป็นคนดังนะ
แล้วเป็นตำรวจอยู่ที่นนทบุรีอาจจะรู้จักกัน
สนิทกับพี่ภูไหมครับ
สนิทมากค่ะ
อ้าวเนี่ย
แล้ววันนี้พี่ภูก็ให้เกียรติมาเชียร์ด้วยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอครับ
พี่ภู
ไหนอะ
รักแท้รักคืออะไรตับไตไส้พุง
พี่โจครับ
ครับ
เก็บอาการด้วยครับพี่ ผมนี่ต้องออกมาคุมความประพฤติเลยนะครับ พี่ภูครับมีอะไรอยากจะบอกพี่โจไหมครับ
ยังคิดถึงพี่โจเหมือนเดิมฮะ
ว้าว
เป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ฮะ
ผมไม่อยากจะฟ้องนะครับแต่ว่ามีอีกซีซั่นหนึ่งก็มีวิภูเหมือนกันแต่เป็นคุณหมอและพี่โจก็ปันใจให้เขาด้วยครับ
เขาก็พูดอย่างนี้กับทุกภูแล้วครับพี่ภู
พี่ตุ้ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทำรับราชการอยู่สังกัดไหนครับ
ตอนนี้ปัจจุบันสังกัดกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
กองที่มันทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำงานด้านการสืบสวนค่ะ
เหมือนพวกที่แบบปลอมตัวไปสืบในลงพื้นที่อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องปลอมตัวค่ะบางทีก็เป็นแม่ค้า
อันนี้ก็ปลอมตัวมาป่ะครับ
ตอนนี้ก็ปลอมตัวค่ะเดี๋ยว
เราเล่น
แล้วในสายงานตำรวจทำไมมาถึงมาหลงไหลในบทเพลงทองคำเนี่ยครับ
ก่อนที่จะมาอยู่งานสืบสวนลุยอยู่ที่ดุริยางค์ตำรวจมาก่อนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พี่ภู
ก็จะต้องขอบพระคุณพี่ภูนะคะที่ชี้แนวทางแล้วส่งมา
พี่ภูส่งมาหลายคนแล้วนะคะ
ส่งมาหลายคนไม่ได้สักคนนะพี่ตุ้ย
อุ้ย ก็วันนี้ก็รักด้วยเหมือนรักพี่ภูสักนิดนะคะ
ครับเราก็หยอกล้อกันเล่นๆนะครับไม่มีอะไรนะครับอันนี้ พี่ตุ้ยอยากจะ นำเพลงอะไรมาเสนอกับกรรมการครับ
วันนี้อยากจะร้องเพลงร้องให้ครั้งเดียวค่ะ
โอ้โหแสดงว่าเป็นคน รักการร้องเพลงฟังเพลงเก่าจริงๆนะครับเพลงนี้ไม่ใช่ทุกคนรู้จักนะพี่ตุ้ยนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ครับพร้อมเริ่มเลยครับ
ดังแก้วร้าวมีรอยยากจะประสาน อยู่ไปคล้ายคอยวันยุบแตกสลาย ดังเชือกกร่อนคลายเกลียวไม่เหนียวดังใจ คอยวันสุดท้ายจะมาเยี่ยมยน เจอหน้าฉันที่ไรเหมือนโกรธใครมา บึ้งตึงและเย็นชาเหลือจะทานทน ดังไม่มีชีวิต จิตใจคล้ายไก่กล ทุกใจจำทนหม่นมองรา จะแกล้งกัน อยู่ใหญ่ ไม่พอใจ บอกมา พร้อมรับบัญชาถ้าเธอต้องการ ฉันหรือกล้าขัดขืนฝ่าฝืนดึงดัน แม้จะประหารก็พร้อมยอมให้ ดังแก้วร้าวมีรอยยากจะประสาน อยู่ไปคล้ายคอยวัน ยุบแตกสลาย ใครเขาดีกว่าฉัน ก็เชิญหันหน้าไป ช้ำใจร้องไห้ก็เพียงครั้งเดียว
ดังแก้วร้าวมีรอยแยกจะประสาน อยู่ไปคล้ายคอยวันยุบแตกสลาย ใครเขาดีกว่าฉัน ก็เชิญหันหน้าไป ช้ำใจร้องไห้ ก็เพียงครั้งเดียว
เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะตามรอยรุ่นพี่อย่างพี่ภูเข้ารอบไปได้หรือเปล่านะ
โล่งอกไหมครับ
ค่ะ
จะเอาให้โล่งจริงๆต้องฟังคนคนนี้พี่กันครับว่าไงครับ
พี่ตุ้ยครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ
มากด้วยผมรู้
ใช่
ไหมครับ โดยเฉพาะตอนเริ่มต้นมาเนี่ยคือรู้เลยว่าโหยังตื่นเต้นแล้วก็มีแบบสำลักน้ำลายนิดหน่อยตอนประโยคแรกๆใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่มาทดแทน บาดแผลต่างๆเลยคือเสียงของพี่ตุ้ยที่มันมีเสน่ห์มาก แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันมีความตื่นเต้นที่มารบกวนสมาธิเนาะทำให้ ช่วงแรกๆหรือว่าบางประโยคที่มันไม่ค่อยเสถียรมันมีความวูบวาบของโน้ตอยู่เนี่ยก็มีแผลค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยขออนุญาตยังไม่ให้ผ่านครับ
หนึ่งไม่ผ่านจากคณะกรรมการครับ
หนึ่งคนแล้วแปลว่า3คนที่เหลือต้องให้ผ่าน
รวดครับ
อยากจะบอกว่าเสียงตรงดีมาก
ขอบพระคุณค่ะ
นะฮะเสียงดีแต่ตอนนี้ว่าอารมณ์ควรจะได้มากกว่านี้ ถ้าเผื่อคุณใส่อารมณ์ในเพลงได้อีกนิดหนึ่งจะเพราะมากนะคะเพราะว่าเพลงถ้าร้องตามโน้ตตรงๆเนี่ย บางทีมันไม่มีชีวิต นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะวันนี้ยัง ไม่ผ่านนะคะ
แน่นอนนะฮะก็คือไม่ได้ไปต่อแล้วนะฮะ
ทั้งสองท่านที่คอมเมนต์ไปเนี่ยคือได้คำตอบมาแล้วว่าพี่ตุ้ย ตื่นเต้น มีความตื่นเต้นค่อนข้างมากอยู่ในเรื่องของอารมณ์มันก็เลย drop หายไปไม่ค่อยออกมาสำหรับวันนี้ขออนุญาตยังไม่ให้ผ่านนะคะ
ค่ะ
จริงๆก็เห็นด้วยกับกรรมการทั้ง3คนเลยพี่ตุ้ย
ค่ะ
สิ่งเดียวที่อยากจะชมก็คือว่าคุณมีน้ำเสียงซึ่งแปลก ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับรายการที่เราอยากหาคนแบบนี้แต่ที่ยังต้องไปเพิ่มเติมก็คือความมั่นใจในตัวเองอยากให้พี่ตุ้ยไปพัฒนาแล้วก็กลับมาใหม่ด้วยอาวุธที่เรามีอยู่แล้วก็เอาให้มันเต็มที่นะครับวันนี้พี่ขออนุญาตไม่ให้ผ่านนะครับ
ขอบพระคุณทุกคำแนะนำค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
มารายการนะครับ
มาใหม่นะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นไม่เคยประกวดเวทีใดเลย
เอาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะแล้วผมเชื่อว่ากลับมาครั้งหน้าจะต้องเก่งขึ้นอย่างแน่
ใช่ แค่นี้สมใจแล้วค่ะ
กลับมาให้ได้นะ
ได้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะ
เป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครับ
คุณเจตเจตพล
คุณเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ ad-lib ได้ทรงพลังหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศไทยที่ทำได้แบบนี้
เมื่อน้ำค้างพราวพรางใบพึก พอยามดึกเหมือนดังจะดื่มกินได้